Skintific คุชชั่น มีหลายเฉดสีให้เลือกเหมาะกับสาวเอเชียเป็นอย่างมาก เท่าที่ลองแล้วไม่ว่าคุณจะสีผิวเข้มหรือว่าสีผิวอ่อน มันก็จะเข้ากับสีผิวของสาวเอเชียได้เป็นอย่างดีจริงๆ ให้ความเป็นธรรมชาติ มีความแตกต่างของเฉดสี Natural และเฉดสีแบบ warm ลอง swatch แล้วปล่อยทิ้งไว้ สิบ นาทีจะเห็นได้เลยว่าสีที่เป็น Natural Tone จะเหมาะกับผิวสีเหลืองหรือส้มมากกว่าสี warm tone แบบเห็นได้ชัดเจนเลย กล้องอาจจะไม่ชัดมากแต่ก็เห็นได้ว่าสีที่ออกเป็นแนวธรรมชาติจะกลืนไปกับสีผิวของเรามาก แต่ถ้าเน้นในการแต่งหน้าให้ดูจัดมากยิ่งขึ้นแล้วสีโทน warm ก็ให้ความรู้สึกสวยไปอีกแบบดีเหมือนกันนะ